ช่วงนี้นะคะ ข้าวยากหมากแพงอะไรอะไรก็แพงนะคะ ไปฉีดหน้าบ่อยๆ มันก็ไม่ไหวป่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องหันมาพึ่ง skincare นะคะ ที่จะช่วยสตัฟอายุผิวหน้าเราให้อยู่ที่ 30
Wow!
หลายคนก็บอกนะคะว่าอายุ 30 เนี่ยต้องมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างแล้วนะคะ ดิฉันก็มีนั่นก็คือริ้วรอยเอยรูขุมขนเอยผิวหน้าหย่อนคล้อยเอยก่อนนะคะ
เมื่อก่อน
เป็นคนที่ชอบเข้าคลินิกมากเข้าเพื่อไปเติมนั่นเติมนี้เติมนู่นนะคะ เพื่อให้หน้าเราเป๊ะปังตลอดเวลา แต่เวลาผ่านไปอะฉีดบ่อยๆ มันก็ไม่ดีปะ แถมราคาแพงด้วยนะ จนมาเจอน้อง skincare risera ตัวนี้ค่ะ เป็น skincare คู่ใจของพีตอนนี้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าเป็น skincare ในฝันเลยจ้า เพราะน้องเขามีนวัตกรรม Fill Oleo Active และ Lift Oleo Active นะคะ ที่จะช่วยยกกระชับผิวของเรานะคะ ให้เต่งตึง ในขณะเดียวกันก็ช่วยเติมเต็มผิวเราให้อิ่มฟูดูเด็กขึ้นด้วย ง่ายๆนะคะ เพียงทาแล้วรอ 15 นาทีคุณเอ๋ยบอกเลยนะคะว่าถ้าใครหน้ายับมากๆ ถ้าใครหน้าเป็นหลุมเป็นอะไรมากๆนะคะ บอกเลยว่าเห็นว่ามันตื้นขึ้นมาจริงๆ
Dear God, it's beautiful.
สำหรับใครที่มองหา skincare ใหม่ใกล้ฉันนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักไม่ต้องเข้าคลินิกบ่อยๆนะคะ พี่แนะนำตัวนี้เลยจ้า RISERA นะคะ ไปลองตำกันดูรับรองผิวสวยหน้าเด้งหน้าเด็กไม่ต้องจ่ายแพงด้วย